เอาล่ะ นี่คือเรื่องลึกลับ ตอนนี้คุณคงเคยได้ยินชื่อแกรนด์แคนยอนแล้ว แต่คงไม่เคยได้ยินความลับสุดลึกลับของมัน ให้ผมอธิบายนะ แกรนด์แคนยอนเป็นเหมือนหนังสือประวัติศาสตร์ของโลก ที่คุณย้อนเวลากลับไปได้ โดยแค่มองไปที่ชั้นหิน นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้เมื่อคุณปล่อยให้น้ำไหลเป็นเวลา 1,000 ล้านปีโดยประมาณ เอาล่ะ นี่คือเรื่องลึกลับ หินอายุ 1,000 ล้านปีได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย มันชื่อรอยชั้นไม่ต่อเนื่องขนาดใหญ่ และทำให้นักวิทยาศาสตร์งุนงงมากกว่า 150 ปี นักธรณีวิทยาทีมหนึ่งจากมหาวิทยาลัยโคโลราโด อาจมีคำอธิบายสำหรับเรื่องนี้ พวกเขาคิดว่าหินถูกพัดพาลงสู่มหาสมุทรในช่วงที่ Rodinia มหาทวีปโบราณของโลก แตกตัวอย่างรุนแรงเมื่อประมาณ 700 ล้านปีก่อน การเปลี่ยนแปลงรุนแรงมาก จนทำให้หินและตะกอนหายไปจากแกรนด์แคนยอน ทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่ไว้ในบันทึกทางธรณีวิทยา นักวิทยาศาสตร์ทีมเดียวกันนั้น เดินทางไปที่แกรนด์แคนยอน และใช้วิธีการหรูๆที่เรียกว่า thermochronology เพื่อศึกษาประวัติความร้อนของหิน พวกเขาพบว่ารอยชั้นไม่ต่อเนื่องขนาดใหญ่อาจซับซ้อนกว่าที่เคยคิดไว้ ปรากฏว่าซีกตะวันออกและตะวันตกของแกรนด์แคนยอนอาจมีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่แตกต่างกันไปในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งหมายความว่ากลียุคอาจฉีกครึ่งซีกตะวันออกและตะวันตกของแกรนด์แคนยอนด้วยวิธีที่ต่างกัน และในเวลาที่ต่างกันเล็กน้อยทำให้เกิดรอยชั้นไม่ต่อเนื่องขนาดใหญ่ การค้นพบของทีมกำลังช่วยประติดประต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาวิกฤตนี้สำหรับแกรนด์แคนยอนและสถานที่อื่นๆในอเมริกาเหนือที่ประสบกับช่วงเวลาที่สาบสูญในลักษณะเดียวกัน แน่นอนว่ายังมีชิ้นส่วนของปริศนานี้ที่ยังขาดหายไป แต่ในที่สุดความลึกลับของรอยชั้นไม่ต่อเนื่องขนาดใหญ่อาจถูกไขได้ด้วยการทำงานหนักของนักธรณีวิทยา แกรนด์แคนยอนไม่ได้มีแค่คุณลักษณะแปลกๆเท่านั้น ธรรมชาติเอาชนะตัวเองได้ด้วยสิ่งนี้ ถ้าคุณกำลังวางแผนไปเที่ยวแคนยอน มีสิ่งหนึ่งที่คุณจะลืมไม่ได้เด็ดขาด ระดับชั้น เชื่อผมสิ มันเหมือนกับการเล่นลอตเตอรี่อุณหภูมิข้างล่างนั่น คุณอาจเริ่มรู้สึกเหมือนอยู่ในทะเลทรายซาฮาราที่ด้านล่าง และตัวสั่นงันงกเหมือนนกเพนกวินที่ด้านบน ระดับความสูงในหุบเขามีตั้งแต่ 610 เมตร ไปจนถึงมากกว่า 2,438 เมตร นั่นเป็นการปีนเขาครั้งใหญ่เลย แกรนด์แคนยอนยังเป็นที่ตั้งของถ้ำกว่า 1,000 แห่งด้วย สวรรค์ใต้ดินที่รอการสำรวจ มีแค่ 335 ถ้ำเท่านั้นที่ได้รับการบันทึก และน้อยกว่านั้นอีกที่มีการทำแผนที่ สำรวจหรือจะทำรายการ ตอนนี้ถ้าคุณกำลังมองหาการใช้ชีวิตในถ้ำโดยไม่ต้องสำรวจถ้ำและคลานไปมาในความมืด คุณก็จอง The Cavern Suite ได้ มันตั้งอยู่ที่ Cave of the Dome บน Horseshoe Mesa นี่เป็นถ้ำแห่งเดียวที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสำรวจ หลัง 6 โมงครึ่งเมื่ออุทยานปิด คุณก็ครองทั้งถ้ำได้เลย ไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นมารบกวนการถ่ายรูปเซลฟี่ในถ้ำของคุณ นอกจากนี้คุณยังจะได้เพลิดเพลินไปกับเตียงแสนสบาย 2 เตียง และเพดานโค้งสูง 21 เมตร มันเหมือนกับวังใต้ดินของคุณเอง การใช้ชีวิตในถ้ำอาจเป็นเรื่องยาก เพราะงั้นจึงมีผู้ดูแลห้องสวีทประจำการอยู่ใกล้ๆ ซึ่งนำอาหารและสิ่งอื่นที่คุณต้องการมาให้ เพื่อให้การอยู่ในถ้ำของคุณสะดวกสบายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ต้องสนค้างคาวหรอก ล้อเล่นนะ หมู่บ้านซูไปเป็นหนึ่งในอัญมณีที่ซ่อนอยู่ มันซ่อนตัวอยู่ใกล้แกรนด์แคนยอน แม้แต่คนอเมริกันส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เกี่ยวกับหมู่บ้านนี้ ที่นี่มีประชากรแค่ 208 คน มันจึงเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการหลีกหนีความวุ่นวายของชีวิตในเมือง และโอบกอดชีวิตแห่งความสันโดษ มันห่างไกลมากจนพวกเขาได้รับจดหมายจากล่อ และรู้อะไรไหม พวกเขาไม่มีแม้แต่รถในชุมชน หินชนิดหนึ่งที่พบในแกรนด์แคนยอนมีอายุมากถึง 1,750 ล้านปี ซึ่งมีอายุเกือบครึ่งหนึ่งของโลกใบนี้ ก่อนที่คุณจะเริ่มงีบหลับเพราะการพูดคุยเรื่องหินโบราณ ให้ผมบอกคุณนะว่าทำไมสิ่งนี้ถึงน่าสนใจมาก การศึกษาหินก้อนนี้อาจทำให้เราได้เห็นภาพว่าชีวิตบนโลกเมื่อก่อนเป็นยังไง ลองนึกถึงสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์ พืชแปลกๆ และภูมิทัศน์ที่ดูเหมือนกับภาพยนตร์ไซไฟดูสิ ไม่หรอกผมไม่ได้อยู่ที่นั่น หินในแกรนด์แคนยอนนั้นเก่าแก่กว่าผม หรืออะไรก็ตามที่พบในทะเล หรือหินภูเขาไฟทั่วโลกด้วยซ้ำ ครั้งต่อไปที่คุณเดินป่าผ่านแกรนด์แคนยอนแล้วเจอหินเก่าแก่น่าเบื่อสักก้อนจำไว้ว่าหินก้อนนี้อาจเป็นกุญแจไขความลึกลับในอดีตของโลกเราได้ คุณเคยเห็นโค้งเกือกม้าที่โดดเด่นของหุบเขาในภาคตะวันตกเฉียงใต้หรือเปล่า การที่แม่น้ำโคโลราโดกัดเซาะหินมานานแสนนาน และสร้างรูปร่างที่น่าทึ่งนั้น ช่างเหลือเชื่อจริงๆ สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป แม้ว่าเราจะรักโค้งเกือกม้ามากแค่ไหน แรงกัดเซาะก็รุนแรงเกินกว่าที่จะหยุดยั้งได้ แม่น้ำโคโลราโดจะยังคงทำหน้าที่ของมันต่อไป กัดกร่อนกำแพงหุบเขา และเปลี่ยนภูมิทัศน์เมื่อเวลาผ่านไป อย่าลืมจองทริปในขณะที่มันยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมล่ะ ใครจะไปรู้ บางทีวันหนึ่งมันจะกลายเป็นทางคดเคี้ยว อย่างเดอะลินคอนในยูทาห์และเราก็ย้อนกลับไปดูรูปที่คุณถ่ายแล้วพูดว่าจำตอนที่เราเห็นโค้งเกือกม้าได้ไหม และพวกคุณคงจะแก่มากจริงๆ ถ้าคุณไปแกรนด์แคนยอน อย่าลืมแวะที่น้ำตก Havasupai ด้วย แต่ต้องใช้ความพยายามสักหน่อยเพื่อไปที่นั่น การเดินทางอาจยาวนาน แต่รางวัลคือน้ำสีฟ้าใส และน้ำตกที่น่าทึ่งและคาดไม่ถึง มันตั้งอยู่ใกล้หมู่บ้านซูไปที่ผมเพิ่งเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ ชุมชนเล็กๆ โดดเดี่ยวในเขตสงวนอินเดียนแดง Havasupai มันเป็นโอกาสที่ดีในการสนทนากับคนในท้องถิ่น และเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา ตอนนี้ก่อนที่คุณจะคว้ากระเป๋าเป้และรองเท้าเดินป่า มีบางสิ่งที่คุณต้องรู้ ดินแดนนี้ปกครองโดยชนเผ่า Havasupai มันอยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติแกรนด์แคนยอน นั่นหมายความว่าคุณต้องวางแผนและจองพื้นที่ตั้งแคมป์ Havasupai ถ้าคุณอยากพักค้างคืน ใช่แล้วแกรนด์แคนยอนนั้นตั้งชื่อได้เหมาะ แน่นอนว่ามันยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ และคำคุณศัพท์อื่นๆอีกมากมาย เมื่อพูดถึงมหึมา ก็ยังมีบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นในอวกาศ ดาวอังคารมีระบบหุบเขาของตัวเอง ที่ทำให้แกรนด์แคนยอนของเราดูเหมือนคูน้ำเลย มันชื่อหุบเขามาริเนลิส อย่าสับสนกับพาสต้ามารินาร่าล่ะ มันยาวกว่า 4,023 กิโลเมตร นั่นคือเกือบ1 ใน 5 ของเส้นรอบวงของดาวเคราะห์แดง คุณนึกภาพการเดินทางผ่านหุบเขาขนาดใหญ่นั้นออกไหม คุณเริ่มต้นได้ทางทิศตะวันตกในบริเวณหุบเขาที่ดูเหมือนเขาวงกตและสิ้นสุดในภูมิประเทศอันโกลาหล ใกล้กับลุ่มน้ำคลิสพลานิเทีย มันเหมือนกับการขับรถไปผ่านทั้งสหรัฐอเมริกา แต่กลับไปที่หุบเขามารินาริสกันดีไหม มันใหญ่มากจนมองเห็นได้จากโลกผ่านกล้องโทรทัศน์ มันดูเหมือนรอยแผลเป็นสีเข้มบนพื้นผิวดาวเคราะห์ หุบเขามารินาริสเต็มไปด้วยลักษณะที่ให้เบาะแสเกี่ยวกับการก่อตัวของมัน มีหลุมยุบที่เกิดจากน้ำที่ไหลเชี่ยว น้ำท่วมใหญ่และการไหลซึมตามกำแพงหุบเขา ทั้งหมดบ่งชี้ว่าครั้งหนึ่งมีน้ำอยู่ในประวัติศาสตร์ของดาวอังคาร นอกจากนี้ยังมีรอยแตกในเปลือกดาวเคราะห์ หน้าผากับกำแพงและดินถล่มที่มีส่วนทำให้เกิดหุบเขาอันกว้างใหญ่นี้ นักวิทยาศาสตร์ได้เสนอทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับการกำเนิดของหุบเขามารินาริส บางคนบอกว่าการกัดเซาะในอดีตที่มีน้ำมาก หรือการไหลกลับของแมกมาใต้พื้นดินนั้นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุขั้นต้น ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่คิดว่าการก่อตัวของบริเวณทาซิสอาจช่วยให้หุบเขานี้ก่อตัวขึ้นได้ ภูมิภาคทาซิสมีภูเขาไฟขนาดใหญ่หลายลูก ที่ทำให้ภูเขาไฟที่พบในโลกดูเล็กจิ๋วไปเลย รวมทั้งภูเขาไฟโอลิมปัสด้วย เมื่อหินหลอมเหลวเคลื่อนผ่านบริเวณภูเขาไฟ เพื่อก่อตัวเป็นภูเขาไฟมหึมา เมื่อ 3,500 ล้านปีก่อน เปลือกดาวเคราะห์ก็ยกตัวขึ้น หรือเปล่านะ ความกดดันทำให้เปลือกดาวเคราะห์แตกทำให้เกิดรอยเลื่อน และรอยแยกขนาดใหญ่ทั่วพื้นผิวดาวเคราะห์ รอยแตกเหล่านั้นใหญ่ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปทำให้เกิดระบบหุบเขาขนาดมหึมา หุบผามารินาริสไม่ได้เป็นแค่หุบเขาขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟจำนวนหนึ่งอีกด้วย พวกมันอาจไม่ได้ใหญ่เท่าภูเขาไฟโอลิมปัส แต่ก็ยังเจ๋งอยู่ดี ภูเขาไฟทรงกรวยเหล่านี้มีอายุแค่ 200-400 ล้านปี ซึ่งเป็นแค่เด็กเมื่อเทียบกับภูเขาไฟบนดาวอังคารจำนวนมาก ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3,500 ล้านปีก่อน สุดท้ายถ้าคุณเมื่อยเมื่อคิดถึงหุบเขาทั้งหมดก็ไม่เป็นไร คุณหุบขาได้